นิทานเรื่อง ชาวประมงกับปลาเงินปลาทอง ก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ณหมู่บ้านชายทะเลเล็กๆ แห่งหนึ่ง ในภาคใต้ของประเทศไทย หมู่บ้านนั้นชื่อว่า บ้านปากอ่าวสุวรรณ มีภูเขาโอบรอบ มีทะเลสีฟ้าใสทอดยาวสุดสายตา ผู้คนที่นี่มีอาชีพประมงทุกครอบครัว เช้าตรู่พวกเขาจะออกเรือไปกลางทะเล เย็นก็พากันกลับมาพร้อมกับปลาที่จับได้ในวันนั้น แต่ในหมู่บ้านนั้นมีชายชราผู้หนึ่งชื่อว่าลุงโฉม เขาเป็นชาวประมงที่อาศัยอยู่ริมชายหาดเพียงลำพัง บ้านของเขาเป็นเพิงไม้ไผ่หลังเล็กๆ มีอวนแขวนตากแดดอยู่หน้าบ้าน ภรรยาของเขาเสียไปนานแล้ว เหลือเพียงแมวสีขาวตัวหนึ่ง ชื่อว่าเจ้ามุก เป็นเพื่อนคลายเหงาในแต่ละวัน ลุงโฉมไม่ใช่คนรวย เขาออกเรือเพียงลำเล็ก ใช้แหโยนด้วยมือ แต่สิ่งที่ทำให้ชาวบ้านเคารพคือ ความซื่อสัตย์และเมตตา ทุกครั้งที่จับปลาได้มาก เขาจะเผื่อแผ่ให้คนแก่ในหมู่บ้าน บางครั้งเด็กๆที่บ้านยากจนก็มาขอปลาจากลุง และเขาไม่เคยปฏิเสธเลย รุ่งเช้าวันหนึ่ง แสงแรกของดวงอาทิตย์สาดลงบนผืนน้ำทะเล คลื่นซัดเบาๆ ลุงโฉมออกเรือเหมือนทุกวัน ท้องฟ้าในวันนั้นใสอย่างประหลาด ไม่มีเมฆเลยสักก้อน เมื่อโยนอวนลงไปกลางทะเล ลุงรู้สึกว่ามันสั่นแรงผิดปกติ เขารีบดึงอวนกลับขึ้นมา ก็พบว่ามีปลาสองตัวกำลังดิ้นอยู่ หนึ่งตัวสีเงินสว่างระยิบระยับ ราวกับโลหะ อีกตัวหนึ่งมีเกล็ดสีทองเปล่งประกายราวกับพระอาทิตย์ ปลาทั้งสองพูดขึ้นพร้อมกัน เสียงนุ่มนวลว่า ท่านชาวประมงผู้ใจดี โปรดปล่อยพวกเราด้วยเถิด พวกเราไม่ใช่ปลาธรรมดา แต่เป็นปลาผู้รักษาสมดุลแห่งท้องทะเล ลุงโฉมถึงกับชะงัก เขาไม่เคยเห็นปลาพูดได้มาก่อน แต่ก็ไม่ได้ตกใจ เพียงยิ้มอ่อนแล้วพูดว่า ถ้าเจ้าทั้งสองพูดได้จริง ก็คงมีเหตุให้ลุงพบพวกเจ้า ลุงจะไม่ทำร้าย พวกเจ้ากลับทะเลไปเถิด ขอให้ทะเลอุดมสมบูรณ์ขึ้นเถิดนะ ปลาทั้งสองโค้งคำนับก่อนกระโดดกลับลงน้ำ ท้องทะเลส่องแสงประกายทองเงินอยู่ครู่หนึ่ง แล้วสงบลงอย่างเดิม หลังจากวันนั้น ลุงโฉมออกเรือทุกวันเหมือนเคย แต่สิ่งที่แปลกคือ แหของลุงไม่เคยว่างเปล่าอีกเลย บางวันจับปลาได้มาก จนแจกทั้งหมู่บ้านก็ยังเหลือ บางวันในตาข่ายยังมีหอยมุกขาวกลมงามอยู่ด้วย ชาวบ้านต่างพากันสงสัยว่า ลุงโฉมมีของดี แต่ลุงเพียงหัวเราะเบาๆ ไม่พูดอวดใคร เขาเพียงกล่าวว่าทะเลให้เท่าที่เราทำดีต่อมัน ข่าวลือเริ่มแพร่ไปถึงหูของนายทหารเมืองใกล้เคียง ชายผู้นั้นชื่อว่าขุนภักดี เขาเป็นคนมีอำนาจ แต่โลภมาก เมื่อได้ยินว่ามีชาวประมงได้ปลามากผิดปกติ เขาจึงสั่งคนให้พาลุงโฉมไปสอบถาม วันหนึ่ง มีทหารสามนายมาหาลุงที่กระท่อม พวกเขาบอกว่าท่านขุนภักดีอยากรู้ว่า ท่านได้ของดีอะไรจากทะเล ลุงโฉมตอบอย่างสงบว่า ลุงไม่มีของดีอะไรหรอกลูกเอ้ย มีแต่ใจที่ซื่อสัตย์และเมตตาเท่านั้น แต่ทหารไม่เชื่อ พวกเขาออกคำสั่งให้ค้นบ้านค้นเรือ จนกระทั่งพบทองก้อนเล็กๆในกระบุงข้างอวน แท้จริงแล้วมันคือเศษเปลือกหอยที่สะท้อนแสง แต่พวกเขาไม่ฟัง วันรุ่งขึ้น ลุงถูกนำตัวไปต่อหน้าขุนภักดี ขุนภักดีจ้องตาแล้วพูดเสียงเย็นว่า เจ้าชาวประมง จงบอกข้ามาว่าทองในทะเลเจ้ามาจากที่ใด ลุงโฉมตอบเบาๆว่า ลุงไม่รู้จริงๆในท่าน มีแต่ทะเลเท่านั้นที่รู้ความลับของมัน คำตอบนั้นทำให้ขุนภักดีโกรธจัด เขาสั่งให้คนจับลุงไปขังไว้ และส่งทหารออกเรือไปจับปลาทองปลาเงินแทน
ทหารออกเรือไปสามวันสามคืน ในคืนสุดท้าย คลื่นลมแรงจนเรือแทบล่ม ทันใดนั้น เสียงปลาสองตัวดังก้องขึ้นจากท้องทะเล เจ้ามนุษย์ผู้โลภ อย่าทำร้ายทะเลเพื่อความอยากของตนอีกเลย ทันใดนั้นคลื่นยักษ์ก็ถาโถม เรือทุกลำจมลง มีเพียงลุงโฉมในคุกที่ฝันเห็นเหตุการณ์นั้นทั้งหมด เขาตื่นขึ้นด้วยความเศร้า รู้สึกสงสารคนเหล่านั้น แม้จะทำร้ายเขา แต่เขาก็ยังภาวนาให้พวกเขาปลอดภัย รุ่งเช้า ขุนภักดีถูกพบหมดสติอยู่ชายฝั่ง รอดมาได้เพียงคนเดียว เมื่อฟื้นขึ้นมา เขาเห็นปลาทองตัวหนึ่งกระโดดขึ้นน้ำใกล้ๆ และเสียงหนึ่งแผ่วเบา ดังในใจว่า ความโลภไม่เคยพาใคร รอดพ้นจากภัยตนเองได้ หลังจากเหตุการณ์นั้น ขุนภักดีเปลี่ยนไป เขาปลดปล่อยลุงโฉม และสั่งให้สร้างศาลาเล็กๆ ริมทะเลไว้เป็นที่สักการะปลาผู้รักษาทะเล ลุงโฉมกลับมาใช้ชีวิตเรียบง่ายอีกครั้ง เขาสอนเด็กๆในหมู่บ้านว่า อย่าโลภ อย่าหลงในของที่ไม่ได้มาโดยความดี ทะเลจะให้รางวัลกับคนที่รู้จักแบ่งปันและซื่อสัตย์ต่อความดี ทุกเย็นเมื่อแสงอาทิตย์ตกดิน มักจะมีประกายเงินและทองวาบขึ้นที่ผิวน้ำไกลๆ เด็กๆจะพูดพร้อมกันว่า นั่นคือปลาทอง ปลาเงินของลุงโฉม กลับมาทักทาย ปีต่อมาหมู่บ้านปากอ่าวสุวรรณคนกลายเป็นหมู่บ้านที่อุดมสมบูรณ์ ชาวบ้านช่วยกันรักษาทะเล ไม่จับปลาเกินจำเป็น ทุกคนรู้จักแบ่งปันซึ่งกันและกัน และทุกปีจะมีวันขอบคุณทะเล ที่คนทั้งหมู่บ้านจะพากันไปปล่อยปลา เพื่อระลึกถึงลุงโฉมและปลาทองปลาเงิน เสียงของผู้เฒ่าที่เล่าเรื่องนี้จบลงพร้อมลมทะเลยามค่ำพัดแผ่วเบา เขายิ้มแล้ว พูดว่า จำไว้นะลูกเอ๋ย ของมีค่าไม่ได้อยู่ในทองคำแต่อยู่ในหัวใจที่รู้จักพอ และซื่อสัตย์ต่อความดีของตนเอง